เฮ้ยโยโย่วันนี้อยู่หมูอ้วนนะอยู่กับเกม God of War 2 part ที่ 8 แล้วครับผม Let's go ไปกันต่อดีกว่าครับจาก part ที่แล้วเราได้อ้าวเราก็ไอ้นี่นี่หว่า <laughs> ปีนลงมาต้องไปทางนู้นเราได้ฌาปนกิจลุงคนหนึ่งสองคนเลยนะให้อ่านหนังสือให้เราเฮ้ยเอา อุ้ยเกือบตุยเกือบตุยเฮ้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 ยยังไงไปได้อยู่ยังไปได้อยู่ผ่านไปได้ยังไงวะ <laughs> ก็เก่งเกินคนเรา
The ashes of the phoenix.
นกฟีนิกซ์
Only fire will set him free.
มีเปลวไฟเท่านั้นที่จะปลดปล่อยมัน ไปประมาณนี้ครับ อะไรวะน่าห้องโถง เจ้านกต้องการเปลวไฟเพื่อที่จะคืนชีพ นกฟินิกซ์เหรอ เอาอะไรขึ้นมาด้วย น้าผีหลอกเราหรือเปล่าน้าผี น้าผีอย่าหลอกเรานะ โอเคดึงก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โห อ๋อ แล้วจะไปตรงไหนเอ่ย อ้าว ทำไมมันว่างเปล่าล่ะเป็นไหที่ว่างเปล่าเฉยเลย เอ๊ยยังไง ขออนุญาตไป save ก่อนดีกว่าไปทางนี้อ่ะ เฮ้ยเสียงแดงนี่ไปไงต่อเนี่ยทางนู้นไป ถามใครวะเนี่ยเอ้ย ตรงนี้ก็เป็นทางไปทางนู้นโอเค ไปแล้วจ้าอ้าวเราลองธนูแล้วจังหวะนี้ไม่ได้ใช้นาน ตีแน่เป็นคลื่นเลยเพื่ออะไรเฮ้ยตัวอะไรมาข้างหลังโอ้ยโอ้ยยังไงนะผีนะผียังไง มานี่ก่อนจึกจึกโอเคเขาเปลี่ยนเป็นทุบพื้นเหมือนเดิมมาดีสุดแล้ว <laughs> เอ้า อะโธมันโดนอ๋อเดี๋ยวมานาหมดเฉยเลย เดี๋ยวใจเย็นนะเคมาถึงก็จะไอ้นี่เลยใช้ธนูไปมานาหมดเลยอยู่ไหนหาไม่เจอไม่เจอเลยเฮ้ยวอกอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิแรงเกินนี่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 ตึ๊บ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 ทุบบัก มาดิ ทุบ ตึ๊บตึ๊บอ่ะตึ๊บโอ้ยไม่บังใคร โอเคโอเคมาดิมาดิ เอ้ยบล็อกไม่ได้เหรอมันบล็อกไม่ได้เหรอฮึบอ้าวโอ้ยเดี๋ยวรอจังหวะบล็อกได้ไหมดูสิ ฮึบบล็อกได้นี่หว่าแกล้งเรานี่ <laughs> เราไม่ได้จังหวะของมันยังไงยังไงอ้าวอะไรวะเนี่ยตึบขออีกที ได้ตายแล้วมาสามเหลี่ยมเสียบหลังทะลุหัวจุย แตกเลย อะไรวะน่ะ ดึงก่อนครับ โอเค อะไรวะมีด้วยอึ๊บ ทุบถอยแล้วถอยถอยถอย slow motion นี่แน่ <laughs> อะไรมาทำไมเราอย่าต้องยุ่งไปอยู่ตรงนั้นแหละ อยู่ตรงนั้นแหละจะ slow ทำไมวะ <laughs> ฮึบ ปึกปึกปักปึกปึกปึกเรียบร้อย เฮ้ไว้ตายหมดเลย ยังไงต่อ จากกันไหน อึ๊บ มันมีอะไรสโลว์ก่อน ขอสีแดงๆได้ไหมเนี่ย เอ้า สโลว์ใหม่ ขี้โกงเดี๋ยวตาย <laughs> พอหยิบของแล้วมันไม่สโลว์อ่ะ เออมันโกงแล้วเมื่อกี้มันเหมือนจะมีอะไรด้วยนี่อันนี้อ่ะ เอาก่อนละกันเพชรนะ น่าจะเป็นเพชร โอเค เราได้เพชรมาแล้วตอนนี้กลับมาก่อนเดี๋ยวมันจะไอ้นี่ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตูมตึ๊บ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 เรียบร้อยเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> พอหมุนแล้วมันได้นี่เลยเว้ยเฮ้ยตึ๊บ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 สโล ไปครับจังหวะนี้ ไปแล้วอึ๊บ ฮึบปื๊บทันไหมจ๊ะทันวะเมื่อกี้เราเปิดไม่ทันนี่เอง โอเค ทางนู้น ไปบ่ได้ อยากได้นั่นเหมือนกันนะไอ้แดงๆตรงนั้นน่ะมันต้องมีทางย้อนกลับไปเอาหรือเปล่า ไม่ไปติดตรงนั้นตั้งนานเลยตรงนี้ได้ไหม อีกแล้ว ไปไม่ได้ ไปทางนี้มานาเอาเว้ย ทำไมวนกลับมาแล้วมันมีไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> ทุกอย่างพร้อมเลยเลือดกับมานามันต้องเจออะไรที่แบบ เยอะๆเยอะๆได้เลยตัวเธอ อายา นั่นแหละสิ่งที่เราหมายปรองแล้วปองหมาย ตึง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 แล้วเอา อะไรวะน่ะ โอเค เอาอะไรออกมา เอาแล้วเราไปไงเดี๋ยว ถอย อุ้ย เอา อีหยัง นี่ <laughs> เอ๊ะไอใหญ่วะนี่ ฮึบ ปุ้งโอเค ไปแล้วว่าจะไม่มีอะไรมาป้องกันเราไฟบรรลัยกันปึ๊บ ปุ้ง ฮึบกิ้งโอ้ยโอ้ย จะตายเอาเดี๋ยวจะตายขออีกรอบ มันก็ไม่ตายนะโดนไฟไม่ตายนะไอ้นี่ก็มาเรื่อยๆเลย ไปดีกว่าเว้ย อึ๊บ ปู้โอเค ออกขวาอ่ะได้แล้ว นะพลังคนมา เรียบร้อย เคลียร์นี่แน่ฮึบ ยังไงจ๊ะฮึบ มาฝั่งนี้นี่ไปปักอะไรตรงนั้นเราน่าจะตีไงล่ะไปแล้วไปแล้วมาดิ เรียบร้อยครับตายไหมตายไหมตายไหมนกยังไงนกยังไงนกยังไง อีก๋อยอีก๋อยอีก๋อยก๋อยก๋อยสามเหลี่ยม นี่แหละเคยดูไหมแอปอ่ะ น่าจะดูกันนะถ้าดูก็แสดงว่าไม่เด็กนะ <laughs> โอเค เอ้ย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 เอามาดิ อะไรลาจริงเลยพระผ่าเนี่ย โอ้ย ดึง โอเค ได้แล้ว ดึงก่อนละกัน เอ้า อย่าขัดขวางเรานก โอ้ยังขัดขวางเราให้ได้อีกนะ ฮึบกระโดดปักอ่ะ เรียบร้อย โอเค ทำไมมันยากจังว่าเกมอะไรเนี่ย <laughs> ก็มีอันโอ้โห มีสองตัวเลยเหรอ มีสองตัวเลยเหรอ สองตัวเลยเหรอ ปีน ไปโดนใครเลยไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลยโอ้ย มานะบังคอย บุ้ง โดนไหมตรงนี้ไม่โดน มาเลย นี่แน่ยังไงตายไหมตายไหมตายแล้วโหดแล้วมา ฮึบทุบโอ้ย โอ้โอ้โอ้โดนลุมโดนลุมโดนลุมใจเย็นดิพี่ท่าน นี่แน่ฮึบโอเคซับนะปัด บล็อกทุบทุบตุ้ม เรียบร้อยเคลียร์ จิ้ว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 ไม่มีจิ้วจิ้วแล้วมานาหมดแล้วมานาหมดแล้วถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนถอยทอนอึ๊บ นี่ถอยกิ้งแล้วถอย ทำไมมาเธอทำไมเนี่ยฮะ นี่แน่เอามันไม่ตายทีอึดจังวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวตัวหนึ่ง ฮึบจังหวะค่อยๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นถอยก่อน โอ้ย ยังไงจ๊ะตายแล้วใช่ไหมซอย ยังมีไอ้นี่อีกนะกด X มาครับเสียบ เคลียร์สักที แล้วไงต่อเนี่ย อึ๊บอึ๊บ ปูดไอ้นี่นกไม้เรื่อยเลยไม่ชอบเลยว่ะ โอเค อันนี้ไงต่อเหยียบอีกฝั่งป่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงต่อ ถอยถอยถอยเอาอันนี้ ฮึบ โอ้ย ไปแล้ว โอเคได้เลือดแล้ว ในสุดก็ผ่าน แล้วไปไหนต่อล่ะเอา ทางนี้ครับ หูกลับมาแท่นบูชาเหมือนเดิม พระเจ้าช่วยกล้วยปิ้งโอเค น้าผีอย่าหลอกเรานะ โอ้โหโอ้โห ไม่เยอะจังนะทางนี้ไม่พร้อมเลย ไม่พร้อมเลยมันเยอะไปแล้วถอย โอ้ยยังไงแกขอโทษขอโทษบางคนไม่มีบางใครแล้วขอโทษเลยมันไม่มีอะไรแล้วตอนนี้หมดทุกอย่างกับไอ้ตัวเมื่อกี้ เฮ้ยตายตายหนึ่งอะไรตายหนึ่งโอ้น้าผีตายโถ่เอ้ยเศร้าอ่ะ <laughs> น้าผีตาย โอ้ย เสียงมันบั๊กอะไรขนาดนี้ เอา ยังไง มานี่จึกจึก ฮึบจึกออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้ว บื้อยังไงฮึบถอย กิ้งก่อนกิ้งก่อนอ่ะทำไมกิ้งไม่ค่อยจะรอดเลยตอนนี้ เรียบร้อย โอเคมาเปิด ปั๊บ ไปแล้วจ้าจังหวะนี้ ได้แล้ว อาซีครับ โอ้โห อือหือ โอ้โอ อะไรอ่ะมีตัวอะไรข้างใน ตัวอะไรอ่ะ โอ้นกฟีนิกซ์ ถือกำเนิดแล้วไปแล้วเอาไปไหนวะน่ะ โอ้โห โอ้ฟีนิกซ์ โอ้โห นี่มัน ตัวอะไร <laughs> ไก่ใช่ไหม ไม่ <laughs> เหมือนฟีนิกซ์เลย ไปแล้วโอ้ย เอ้ยโทษ เอ้ามีลมเว้ย ไปแล้วบินไปแล้วปื๊ด ไปแล้วจ้า ขอไปแล้วนะจ้า บอกเลยว่าตอนเมื่อกี้นานมากเอาการให้ตกใจมาทำไมเนี่ย เอ้ยพวกซอมบี้ ตัวซอมบี้มาทำไมเอ้ยซอยจุดๆปั๊บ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 อ่ะ ทำไมมาแบบ มุมไอ้นี่วะ jump scare มา jump scare ทำไม อะไรอะไรจะตีทำไม ตีแน่ ไปแล้วจ้า ทำไมมันวนเป็นวงกลมเลยเนี่ย มาเยอะจังเลย อยากได้มานาจังเลย มีให้ได้ไหมมุมกลับมีไหมตรงนี้มีอะไรไหมอ่ะมีแดงๆไว้ โอเค อัพไปดีหน้า นี่ ไม่เห็นอย่างนี้ได้ไงมันอันเบลเลอร์เธอ โอเคเปิด อ่ะ ขึ้นไปข้างบนจ้าไปไหนมาไหนวนเป็นวงกลมเลยอ๋อปีสก๊อตไว้เป่านี้เองแล้วขึ้นยังไง เอาขึ้นไงวะ เอ้าเดี๋ยว เอ๊ะฮัลโหล นี่เป่า ขึ้นนี่สิ ฮึบ นี่จะไปทางนู้น ป๊าบ อ่ะแล้วขึ้นไง ไม่มีทางขึ้น นี่ก็นก อ้าวมีนี่ด้วย เอาอะไรวะ อ๋อไอ้นี่เพชรมาจากตรงนี้ ปะโทหาตั้งนาน ไปไงวะเนี่ย มีแต่เลือดมีแต่เนื้อ เฮ้ยอันนี้ข้างล่างเอ้ยถอยลงก่อนเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนี่ไงมีแวบๆด้วย วันนี้เราได้ลูกกระตามาแล้วเลือดเพิ่มเลยดีใจจัง ไปละปีนขึ้นครับปีนขึ้นปีนขึ้น มานา มานาเจ้าขาขอมานาหน่อยไปครับตอนนี้ไปต่อ เป่าปีสก๊อตแล้วปูด ปูดปูดปูดไปเลย โอ้โห แม่จะบินมาโฉบเราอีกเราจะให้ผู้กำเนิดนะ เอาพังเลย สวยแล้วไหมล่ะ สวยจริงๆ ป๊าบนี่เป็นไงล่ะเขานอนกกไฟด้วยนะ ไปสักไกลเลย เราไปไง ทำไมกล้องแพนไปทางนู้นอีกแล้ว ไอ้หยา เฮ้ยมีของไหมไม่มีหรอไปงี้ก็ได้นะ ฮึบ กล้องแพนไปทางไหนนะทางนู้นเหรอ ปึ๊บ แล้วไปไง โอเค ไม่เปิด ลมไม่เปิดอ้าว <laughs> อันนี้พังเหมือนไม่มีอะไรเลยอ่ะ กระโดดขึ้นได้เฉยอ่ะไปฝั่งนู้นอ่ะ คืออะไร ไปแล้ว นู้นไปได้เปล่า อย่าไปเลยอย่าลอง โอเค อึ๊บ อึ๊บ แข็งแรงจริงโอ้โห มีแต่ปริศนา part นี้ ว้าต้องมีโซ่ตัดโซ่ด้วยเหรอเอาไปไหนวะตัว <laughs> ตัวไปไหนเนี่ย โอเค เอา what ธนูยิงได้ไหม เอ๊ะยังไง นี่ป่ะโอเค อึ๊บตึ๊บอะตึ๊บตึ๊บอะตึ๊บตึ๊บ ปาดาปัตนาปัตนาปัตนาตีเลยโอเคได้แดงๆมาแล้วเราตัวเราเนี่ย ติดอะไร ไปแค่นั้นไปไม่ได้ อะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทางนู้น ตี ได้มาแล้ว ลงจะเอาสีแดงก่อน เปิด มาลงมา เอาอะไรมาด้วยเนี่ย นี่แน่ <laughs> โอเค เรามีนี่โอ๊ยยิงธนูอัพมาอัพมาจิ้ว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 ปิ้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนผีปีศาจระเบิดเวลาอ้าวตัวอะไรมาตัวอะไรมาเมื่อกี้ตัวอะไรมาไม่ตั้งใจ เอาไปไหนวะโอเคปัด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  มันพกระเบิดทำไมเนี่ยฮะพกระเบิดทำไมเนี่ยพกระเบิดทำไม นี่แน่ขึ้นคอมเลย เสียบ ทำไมมันมีหน้าอกวะเสียงค้างอีกบักอีก โอเค เบิดเวลา เบิดเวลา ไปงี้ครับ เรือนหินชูดุกุอะไรคือชูดุกุนะจำไม่ได้ละมันเป็นความทรงจำที่แบบ เลือนลาง คืออะไรนะชูดุกุ ไปครับ เปิดประตูไม่ใช่เปิดประตูเอ้า จะให้มันขัดอะแต่มันไม่ขัดว่ะ <laughs> โอเคเอาใหม่แล้วขัดแล้ว ไปละ ไปไงต่อ ไปนะอ้าว มันต้องขัดแล้วอะ ไปเลย อ้าว เดี๋ยว เอาเลือดไปก่อน <laughs> ไปกลางอากาศนานไม่ได้ โอเค เปิดประตูละ เปิดประตูหัวใจมีเลือดไม่อยากเอามานาได้ไหม ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็ หมุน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  ตอนนั้นสูงขึ้นเลยเฮ้ยพรุ่งนี้เสร็จไหมเนี่ยหมุนเนี่ยเรียบร้อย ทางไหนต่อทางนี้ หมุนอีกอะ หมุนอีกทางนี้จะไป เรียบร้อย
I have come
ข้ามมาที่นี่ไกลเกินฝ่าจะล้มเหลว
too far to fail.
อันนี้เพื่อนเรา นะ มันมืดก็เลยไม่รู้ก็เลยเกิดการทะเลาะกระทั่งนิดนึง แต่เราก็ใส่เต็มเลย <laughs> แต่วันนี้ใส่เต็ม มันไม่เห็นไงมันมืดไง นี่แหละเอา ยังไงแล้วเราก็ใส่เต็มมันเป็นนักรบเหมือนกัน <laughs> จิ้วจิ้วจิ้ว แล้วโอ้โหมันก็ใส่ไม่ยั้งเลย ใส่ไม่ยั้งเลยนะ โอ้ย ไปฝั่งนู้นดีกว่ามัน โอ้ยโอ้มา อ่ะสะท้อน ยังไง โอเค มา โอเค สะท้อนไป ใส่เต็มใส่เต็มตึ๊ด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 โอเคโอเรียบร้อยตายแล้วทีนะนี่แน่เสียบ ไปแล้วจ้านี่เป็นฉากที่ งงที่สุดเลย อ้าว
You?
เจ้าเหรอเนี่ย
My lord?
นายท่าน
I told you to return to Sparta!
ข้าบอกให้เจ้ากลับไปสปาร์ตา
Why do you leave Sparta unprotected?
ทำไมถึงทิ้งมา
Sparta
สปาร์ตา
is no more.
ไม่มีอีกแล้ว
What treachery is this?
มันเรื่องบ้าอะไรกัน ไม่อยู่แล้วสปาร์ตา
Zeus.
อุ้ยซูดอีกแล้ว
He came under the cloak of darkness
มันเป็นคนทำทั้งหมด
into Sparta.
ทำลายสปาร์ตา โอ้โห
You keep watch.
เอ๊ะทำไมพูดเบาจังไม่ได้ยิน <laughs> โอ้โห เต็มเลย
The people cried out for you.
พวกเขา เสียใจ
They begged for their god to save them.
พวกเขาภาวนาให้พระเจ้าเขามาช่วย
But you did not come.
แต่ก็ไม่มา โอ้โหอุ้ย โอ้โห นั่นมันตัวใหญ่มากเลย อ๋อแน่จริงมาตัวเท่าๆกันสิ นี่ถ่ายใต้กระโปรงให้ด้วยนะเฮ้ย <laughs> โอ้โห สุดนี่มันร้ายกาจจริงๆ นี่แน่ ไม่ว่าดีจากเรื่องไหนมาเรื่องนี้แม่งเป็นคนไม่ดีหมดเลย <laughs> เออดีจริง เหยียบแบนเลยโอ้ ไปแล้วสปาร์ตา โอ้โหดูความชั่วร้าย
I was left with no choice.
ข้าไม่มีทางเลือก
I had to seek out the sisters to change the fate of our beloved Sparta.
ข้าตา มหาพี่น้องโชคชะตาเพื่อเปลี่ยนชะตาของสปาร์ตา
For I am all that is left.
มันเป็นหนทางเดียว
Now you are all that is left.
แล้วท่านก็คือสิ่งที่เหลืออยู่
I have faith that our brothers of Sparta
ข้ามีความเชื่อ และศรัทธา
will live on through the true
พี่น้องสปาร์ตา
God of War.
เป็นเทพสงครามที่แท้จริง <coughs> สิ้นใจ โมโห
Zeus! Is this how you face me, coward?
แน่จริงแกก็มาเชิญหน้ากับข้า
I am through doing the bidding of the gods!
ไอ้ขี้ขลาด ข้าจะไม่ วันทำตามคำสั่งของ
Come down here and face me now, Zeus!
แก ลงมาที่นี่สิไอ้หน้าแมว ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง โอ้โหทดไม่มาแต่นี่มาทาโกยากิ
I grow tired of the lies of the gods!
ข้าเบื่อคำ พูดโกหกของ
I grow tired of the lies of the gods!
พระเจ้าแล้ว เบื่อแล้วนะ
Come down here and face me now, Zeus!
ลงมาเจอ หน้ากับข้าสิ
Come down here and face me now, Zeus!
สุด ลงมา
I am cursed!
เอ้ยเดี๋ยวมัวแต่โมโห <laughs> เอารีบกดแล้วเกิด ขอโทษเลยเมื่อกี้ข้ามคตีเฉยเลย <laughs> โอ้ยเดี๋ยว โมโห โอ้โหวันนี้ อะไรวะน่ะ เมื่อกี้ข้ามคาซีนเฉยเลย รีบกดแล้วเกิน sorry ปลาหมึก หมึกกรอบ เนี่ยถอยไป เรียบร้อย ไปแล้ว ขอไปหน่อย โอ้โหทาโกยากิ น่ากินจุงเบย วางจ้ะ อ่ะ ทำไมวางไม่ตรงอ่ะ <laughs> อึ๊บปึ๊บเรียบร้อย โอ้ย โอเควางตรงแล้ว ตรงยังวะ เอ๊ นี่แหละ ปั๊บ เออ เอามีนี่ได้ใช่ไหม ป๊าบ จะตีหัวใจเจ้าให้มันตีตาย อึ๊บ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 ทำสวยมากปรับปรับปรับ ปรับ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ กดโอโอเคเรียบร้อยหมุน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 นี่ขาดเลย เย็ดโจ เย็ดโจ ทีทางไหนอีกโมโหอะไร ขาดไปแล้วซาซิมิอ่ะ ลืมไปฝั่งนี้มันไอ้นี่ อันนี้มันไม่ได้นี่หว่าปึ๊บตึ๊บ แล้วยังไงต่อโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขออีกที เฮ้ย มันคอย ขึ้นไป ขึ้นไหมขึ้นแล้ว ขออีกที วางไปเอามันวางไม่ได้ โอเค เปิดประตูอีกแล้วมา เอาเว้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวก่อน โอ้ย นี่แหละ มาดิ ถอยถอยถอย ต้องฟันหน้า ฟันหน้า เรียบร้อย โอเคหลบแล้วโอ้ย ทันไหมนี่ อู้ว้าว ปลาหมึกซาซิมิ โดดไหม เอาไม่ถึงไม่ถึง ถึงแล้วตีตี เดี๋ยวเขาเลือกก่อนตีเอาไม่ถึงอีก มาปรับปรับปรับ ปรับ เรียบร้อยคราวนี้แหละ ขาดไปซะ ตีแน่ เอาอะไร มันเอาไป ยิงเฉยเลย โอ้โอ เอาแล้วสู้ไงทีนี้ สู้ไงโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาก็มีนะทุบพื้นเนี่ยตึบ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 มาดิมาดิมาดิอีกฝั่งหนึ่งมาดิ มา มา ปาโกะทาโกยากิ เรียบร้อยครับทาโกะเรา ลาก่อน เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้เฮ้โหเฮ้ โอ้โหเลือดจำเลือดจำหนองตายเลย ไปแล้ว โอ้โห ข้ามหัวไปเลย <laughs> เอ้า ล่วงไปเลย ก่อนจะขึ้นนกมันมีซ้ายขวา อันนี้ไปแล้วนก นกเอ๋ย อีก๋อย ไปเลยอีก๋อย มานี่ ไป พาไปหาพี่น้องโชคชะตา มือ ยังไง จะได้บินไหมเนี่ยวันนี้
Let the rage of the Titans fuel your blades, Kratos.
ไปแล้วครับ ไปแล้ว โอ้ในที่สุด ก็มาจนได้ ไกลเกิน โอ้โอ้โอ้ ตื้อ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  ตื้อตื้อ โอ้โอ โอ้โหอลังการงานสร้าง โอ้โหมาแล้ว ทำไมมันเขียวงั้นล่ะ ทุกอย่างมัน slow motion เลยเว้ยเฮ้ย ปากว่ายแวกว่าย แวกว่ายไปไหนดี ดำน้ำได้ไหม มัน slow เกินไปหรือเปล่าจ๊ะ <laughs> โอเค เอ้ย มาที่เดิม เอาได้ไหมเนี่ย เอาไม่ได้ด้วย ขึ้นก่อนแล้วกัน โอเค นี่ได้ไหม ไม่ก็ไม่ได้ เกี่ยวไม่ได้ ต้องแม่นไหนต่อ ตี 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 เอาพังทลายเลย โอ้ต้องนานกว่าจะเลิกสโลว์ ปาดโอเคครับ part นี้พอนี้เจอ part ต่อไปครับ บ๊ายบายครับผู้หวานครับ เจอกัน บ๊ายบาย อันนี้เหมือนนี่เลยนะ ไอ เปิดประตูโลงของไอเนี่ย อะไรวะ ในนรกอะ บ๊ายบาย เจอกันครับผม จู้ I'm a god of war.